สวัสดีครับ วันนี้ ผมกมลช่างเจียระไนพลอย มีหลวงพ่อเงินเอามาให้ชมครับ มีหนึ่งองค์ เป็นพิมพ์ที่ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยพบเจอครับ อีกพิมพ์หนึ่ง น่าจะเจอกันบ่อยครับ ไปดูกันเลยครับ ผมให้ดูองค์ที่ ผมบอกว่า ไม่ค่อยพบเจอครับ เดี๋ยว ผมขยายก่อน มือใหม่ครับ ชัดแล้วครับ ผมมือใหม่ อาจจะถ่ายวิดีโอไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมบอกองค์นี้ว่า ไม่ค่อยพบเจอ เดี๋ยวผมจะบอก ดู จากหน้าตาครับ คมครับ ดูสังคติ กลมมนครับ ดูจากหน้าแข้งครับคมๆแบบนี้ นี่ครับ ไม่ค่อยพบเจอครับ ส่วนมากทรงนี้ หน้าแข้งหลวงพ่อจะ ตรงๆแต่อันนี้มีความพลิ้วครับ ถ้าใครพบเจอ เยอะเอามาแบ่งผมบ้างนะครับ ผมไม่ได้มาบอกว่าแท้นะครับพระองค์นี้ แต่มาบอกว่าผมชอบ องค์นี้มีความเก่าครับ ผุ นี่ ริ้วจีวรผุแล้วครับ ผม ในความเข้าใจของผมว่า ผมคิดว่าองค์นี้เก่า ดูก้นกันครับ มีรอยตะไบ นี่ครับ มีสาแดง มีคราบไข่ มีสนิมเขียว เก่าพอประมาณครับ ถ้าชอบทรงนี้ก็ไปหาดูนะครับ ในความคิดของผมว่า ทรงนี้หายากครับ หน้าแข้งสวยๆแบบนี้ หน้าตาคมๆ ประมาณนี้ครับ แต่งดีครับ แต่งดี มีรอยแต่ง แต่งในหุ่นพิมพ์ แต่งในหุ่นเทียนครับ แต่งดีมากครับ ถ้าใครพบเจอ ถือว่าโชคดีครับ ผมชอบมากองค์นี้ มาดูอีกองค์ครับ องค์นี้พบเจอง่ายครับ พิมพ์นิยมเหมือนกัน เขาเรียกหูใบสี บางคนก็เรียกหูยาน องค์นี้มีความพิเศษหูยาว หูหลวงพ่อยาว องค์นี้ผมก็ชอบครับ มีความเก่าในระดับหนึ่ง ผิวไม่ค่อยเรียบ ในมีคราบไคล ในซอกก็ มีคราบความเก่าครับ อันนี้มีสนิม นี่ครับ มีความเก่ารอยตะไบเก่า มีคราบเก่า พิมพ์นี้ในตลาดยังพอมีนะครับ ไปเดินเลือกหามาบูชานะครับ ถ้าชอบ ผมไม่ได้บอกว่าพระผมแท้นะครับ ผมมาบอกว่าพระที่ผมมีเนี่ยผมชอบ แท้ยังดูไม่เป็นครับ แท้ไม่แท้ดูไม่เป็น เอาที่ความชอบความศรัทธาไว้ก่อนครับ ถ้าใครชอบ ทรงนี้ไปลองไปหาดูนะครับ องค์ขวานี่พิมพ์นี้หายากสุดนะครับ องค์ซ้ายมีให้บูชาอยู่ ผมคิดว่านะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะยาวไป ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่มารับชมนะครับ ถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์ให้ชมอีก สวัสดีครับ